สวัสดีค่ะสุ่ยนะคะ เป็นนักกายภาพบำบัดจากเพจบ้านสูงวัยใส่ใจสุขภาพค่ะ จากโพสต์ที่แล้วที่ได้ลงไปในเพจว่าผู้สูงอายุเนี่ยมักจะตึงบริเวณไหนกันบ้าง หลายๆคนอาจจะมีข้อสงสัยว่าแล้วทำไมผู้สูงอายุเนี่ยถึงมีแนวโน้มที่จะมีกล้ามเนื้อตึงมากกว่าวัยอื่นๆ หรือผู้สูงอายุบางคนได้รับข้อแนะนำว่าเวลายืดกล้ามเนื้อต้องใช้ระยะเวลาที่นานกว่าวัยอื่นๆ เนื่องจากพออายุมากขึ้นแล้วร่างกายของเราจะมีการสร้างคอลลาเจนที่ลดน้อยลงค่ะ ซึ่งตัวของคอลลาเจนนี้เป็นองค์ประกอบหลายๆอย่างในร่างกายของเรา ไม่ว่าจะเป็นผิวหนังหรือเส้นเอ็น รวมถึงองค์ประกอบในร่างกายของผู้สูงอายุมีการไหลเวียนเลือดที่ลดน้อยลง
เหมือนร่างกายคน หมูพวกนี้พอทำให้มันแห้งนะคะเวลาเราขยับเนี่ย มันก็จะมีความยืดหยุ่นที่น้อย ก็จะแตกหักง่าย มันก็จะไม่เหมือนหมูที่มันมีน้ำหรือหมูที่มันดิบๆมีน้ำอยู่ มันก็จะทำให้ความยืดหยุ่นของมันอะมากกว่า ก็เหมือนร่างกายของเราถ้าร่างกายของเรามีการไหลเวียนเลือดที่น้อย ความยืดหยุ่นของร่างกายน้อยลงไปด้วย
ยิ่งถ้าผู้สูงอายุบางคนที่ไม่ค่อยมีการเคลื่อนไหวร่างกาย ก็จะยิ่งส่งเสริมทำให้กล้ามเนื้อเนี่ยมีอาการตึงได้ง่ายมากขึ้น นานวันเข้าก็จะส่งผลทำให้เกิดข้อติดตามมาได้ค่ะ ถ้าผู้สูงอายุอยากให้ร่างกายเนี่ยมีความยืดหยุ่นเยอะๆ ก็ต้องฝึกยืดกล้ามเนื้อ ซึ่งประโยชน์ของการยืดกล้ามเนื้อเนี่ยมีประโยชน์มากมายหลายอย่างเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นช่วยทำให้ร่างกายของเราเนี่ยมีการผ่อนคลาย ช่วยเพิ่มมุมองศาการเคลื่อนไหวของข้อต่อหรือตัวกล้ามเนื้อด้วย และอีกอย่างหนึ่งก็คือสามารถที่จะช่วยลดความเครียดได้ด้วยนะคะ วิธีการยืดกล้ามเนื้อนะคะ จริงๆมีหลายเทคนิคหลายวิธีเลย แต่ว่าหลักการของเขาเนี่ยจะเหมือนกัน ก็คือเราจะยืดกล้ามเนื้อจนจุดเกาะต้น แล้วก็จุดเกาะปลายของกล้ามเนื้อเนี่ยห่างกันมากที่สุดเท่าที่จะทำได้ โดยไม่เกิดอาการเจ็บค่ะสื่อจะมาแนะนำ3วิธีหลักๆ ที่พบเห็นกันได้บ่อย มีวิธีอะไรบ้างตามมาดูกันเลย 1ยืดกล้ามเนื้อแบบค้างก็คือการยืดกล้ามเนื้อเนี่ยไปในตำแหน่งที่สุดช่วงองศาการเคลื่อนไหวแล้วก็ค้างไว้ ซึ่งวิธีนี้เนี่ยสื่อจะค่อนข้างแนะนำเป็นพิเศษค่ะ เพราะว่าเป็นวิธีที่ทำได้ง่ายแล้วก็ปลอดภัยด้วย 2 คือการยืดกล้ามเนื้อแบบขยับไปมา ก็คือการยืดกล้ามเนื้อเนี่ยไปจนสุดช่วงการเคลื่อนไหว และก็มีการขยับซ้ำไปซ้ำมา ซึ่งวิธีนี้เนี่ยอาจจะยากเกินไปสำหรับผู้สูงอายุบางท่าน อาจจะทำให้เกิดอันตรายได้ในระหว่างทำจึงค่อนข้างจะไม่แนะนำค่ะ และวิธีที่3คือการยืดกล้ามเนื้อเพื่อกระตุ้นระบบประสาท วิธีนี้นะคะจะค่อนข้างมีความซับซ้อน แล้วก็มักจะเห็นได้บ่อยเมื่อเวลาเราไปพบแพทย์หรือนักกายภาพบำบัดแล้วผู้สูงอายุควรยืดกล้ามเนื้อบ่อยแค่ไหน โดยปกติแล้วจะแนะนำให้ผู้สูงอายุยืดกล้ามเนื้อ 15-60 วินาทีค่ะ แล้วก็แนะนำให้ทำมากกว่า 4 ครั้งใน 1 เซตนะคะ สามารถจะทำได้หลายๆเซตเลยในแต่ละวัน แต่อย่างน้อย 2-3 วันต่อสัปดาห์นะคะทำแล้วเนี่ยจะต้องรู้สึกสบายหลังทำ ตอนทำก็จะไม่เจ็บจนทนไม่ได้ ถ้ามีอาการเจ็บเนี่ยก็แนะนำให้ลดระยะเวลาที่ค้างเนี่ยให้น้อยลง เพิ่มจำนวนครั้งให้มากขึ้น หรือถ้าใครมีอาการเจ็บสามารถลองทักมาที่เพจได้เลย เดี๋ยวสุ่ยจะช่วยให้คำปรึกษาให้ค่ะข้อควรระมัดระวังในการยืดกล้ามเนื้อมีอะไรบ้าง ไม่กั้นลมหายใจค่ะ เพราะว่าการกั้นลมหายใจเนี่ยจะเพิ่มแรงดันในร่างกายให้มากขึ้นสูงขึ้น ซึ่งอาจจะทำให้เกิดอันตรายได้ ไม่ยืดกล้ามเนื้อเกินกว่าช่วงองศาการเคลื่อนไหวของตนเองค่ะ แต่ละคนร่างกายไม่เหมือนกัน บางคนอาจจะยืดได้เยอะ บางคนอาจจะยืดได้น้อย เอาเท่าที่ตัวเองไหว ไม่ต้องยืดเยอะจนเกินความสามารถของตนเองนะคะ ไม่ยืดกล้ามเนื้ออย่างรุนแรง ยิ่งการยืดกล้ามเนื้อแบบรุนแรงนะคะ อาจจะทำให้เกิดอาการบาดเจ็บต่อตัวกล้ามเนื้อได้ คำพูดที่ว่าไม่เจ็บไม่โดนอันนี้ไม่แนะนำนะคะ และระมัดระวังการยืดกล้ามเนื้อในผู้สูงอายุที่มีโรคประจำตัวคือกระดูกพรุนด้วยนะคะ
โอเค เรามายกตัวอย่างการยืดกล้ามเนื้อที่มักพบว่าตึงในผู้สูงอายุกันนะคะ สามารถลองทำตามกันได้นะ ท่าแรกเรามายืดกลุ่มกล้ามเนื้อคอมัดเล็กที่อยู่ทางด้านข้างกันก่อน โดยให้เอียงคอไปฝั่งตรงกันข้ามกับฝั่งกล้ามเนื้อที่จะยืดค่ะ โอ้อันนี้ง่ายสุดๆเลยใช่ไหมคะ ท่าที่2 ยืดกล้ามเนื้อข้างลำคอ คนที่เล่นมือถือหรือเล่นคอมบ่อยๆ น่าจะชอบท่านี้กันนะคะ โดยให้เอียงคอไปฝั่งตรงกันข้ามกับกล้ามเนื้อที่จะยืด เงยศีรษะและหมุนคอมาฝั่งด้านเดียวกันค่ะ ท่าที่3 ยืดกล้ามเนื้อต้นขาทางด้านหลัง ท่านี้เนี่ยถ้าผู้สูงอายุที่เสี่ยงล้มสูง หาราวจับป้องกันการล้มไว้ด้วยนะคะ โดยให้เอียงขาข้างที่จะยืดมาทางด้านหน้า แล้วดันสะโพกไปทางด้านหลัง
สำหรับคลิปหน้าจะเป็นการปฏิบัติการยืดกล้ามเนื้อนะคะ ในรูปแบบการแข่งขัน ระหว่างคุณพ่อโชคกับแม่หมวยเล็ก จะมีความรู้และความสนุกขนาดไหนฝากติดตามกันด้วยนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดติดตามกดไลค์ให้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ